สวัสดีครับพี่น้องครับผมครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้อง วันที่ 22 ตุลาคม 67 ครับ มื้อนี้ก็ได้รับข่าวดีครับพี่น้องเนาะก็ถือว่า หลายงวดแล้วครับผมถือว่าได้ตามแนวทางเลขของพ่อครับพ่อเซียนสุพรรณกลับมาแล้วเด้อครับพี่น้องครับสายบนหลัก10บนหลักหน่วยบนครับพี่น้องเนาะครับมาเบิ่งมาพิจารณาไปนำกันกับแนวทางตัวเลขพ่อเซียนสุพรรณครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับพ่อครับกองมาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณพ่อเซียนสุพรรณเด้อครับผม เช่นเคยครับพี่น้องเนาะฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ในเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลข พ่อเซียนสุพรรณกันเลยครับ พ่อครับเก้ามาเชียร์สวัสดีพ่อเซียนสุพรรณครับผม
โล ครับสวัสดีครับก้าวมาเชียร์
ครับพ่อ
หายตาหายตา
เป็นยังไงบ้างพ่อ <laughs> สบายดีครับผม
สบายดีหายตาหายตาไปสอบสามงวด
ครับพ่อ
ก็ไปฝึกซ้อมมาใหม่
<laughs> ฝึกซ้อม
ร่างกายไม่แข็งแรง
ครับ
เออ ขึ้นเวทีอาจจะตก
ครับ พ่อ
ก็
เป็นยังไงบ้างทางโน้นครับผมฝนฟ้า
เอาวันนี้เอาท้องฟ้าโปร่งใกล้ใกล้เข้าหน้าหนาวแล้ว
อ๋อครับผม
เมื่อคืนวานโอ้โหทั้งป้นทั้งขวาเปรี้ยง
โอ้ครับผม
แล้วเมื่อคืนนี้นู้นไปถล่มทางไอ้ต้องพี่น้องกวางนู้น
โอ้ฝน
คลื่นคลื่น โอ้ฟ้าแรง
ครับ ฟ้าแรง
ก้าวมาเชียร์
ครับพ่อ
ลุงสำเนียงเป็นไงมั่งอ่ะ
อ๋อ
คิดถึงคิดถึง
ครับเมื่อวานนี้ก็มี ลูกสาวแก ถ่ายวิดีโอมาให้ดูอยู่
เลย
ก็สบายดีอยู่ครับผมแต่ว่าแกจะ
คิด
เป็นแบบ กินแล้วก็นอนแกไม่ค่อยออกกำลังกายลูกสาวบ่นอยู่ครับ
มันต้องสู้มันต้องสู้
ครับ ต้องยืดเส้นยืดสายหน่อย
ใช่ใช่ใช่
ครับ
พ่อ นอนและบ่
ฮะ
นอนและบ่
เออ
นอนและบ่
เออ
ยังคือนอน
มันทำไง
ยังคือเมื่อย ฮะ เอาว่านี่เงิน
ไม่หยัง
เอาบ่
เอาอยู่
FC ฝากมาให้1,000
โอ้ย สาธุเด้อ ลำลำด้วยนะว่า
เอาเว้า
เอา
อวยพรให้ FC ดู FC ฝากมาให้1,000อะนะ
อืม FC เพิ่นตามเรื่อยอยู่ดอก
FC ไอ้ น้ำเชี่ยวโอนมาให้ว่า FC ฝากมาให้
อืม มันติดต่อยหอยตามตัว มันหลายคนเนาะ ติดต่อกับของ
ป้ามีแห้งไว้ไว้สิได้คุยกับน้ำเจี้ยเบิ่นบ่มีเหงื่อมีแห้งเสียงก็เว้าบ่ค่อยมีสิเว้ากับเขารู้เรื่องติ
เออ เออ
เขาบอกว่าให้มันแข็งแรงไวๆ
มันเสียงไอ้ไว้มันเศร้าเลยน้ำเชี่ยเอ้ย
เว้าเสียงอ่อยๆบ่มีเหงื่อมีแห้งอยู่นี่นอนอยู่เบิดมื้อเบิดเว้นบอกว่าให้ออกกำลังกายออกกำลังกายให้แข็งแรง
เออ มันเศร้าเลยล่ะแต่ว่าบ่แข็งแรงขาบ่แข็งแรงเดี๋ยวนี้
เฮ็ดตัวปานคนป่วยมันก็บ่แข็งแรงล่ะบอกว่ามื้อเช้ากินโอวัลตินแล้วกิน
เออ แต่ว่า คือฮอดเด้คือฮอดน้ำเชี่ยอยู่
ปาท่องโก๋แล้ว ให้ออกกำลังกายมันค่อยสิแข็งแรงว่ามันกินแล้วก็นอนนอนแล้วก็กินบ่ออกกำลังกายมันก็สิทรุดโทรม
เออ เออ คือฮอดหลายคือฮอดน้ำเชี่ยก็ได้คือฮอดแฟนๆทั้งหมดทั่วประเทศนี่คือฮอดตลอดเลย แต่ว่าบ่มีปัญญาไปดอกเพราะว่ามัน เงินก็บ่มีอิหยังก็บ่มีจักอย่างแท้ก็คนก็ซัดเซไฮโลอยู่ คนแข็งแรงเท่าที่ควร แต่ว่าโรคไข้ไข้เจ็บมันเซาแล้ว นับมื้อเซานับมื้อหายละเดี๋ยวนี้มันขาอ่อนอยู่ย่างบ่แข็งแรงปานใดกำลังฝึกหัดย่างกำลังปั่นรถเล่นอยู่เดี๋ยวนี้ปั่นจักรยาน ที่ของน้อยเล่นนำ
บอกแข็งแรงกว่านี้ก็สิโทรไปคุยกับน้ำเชียดอก
ตั้ง เออ
บอกเรา
เออ
ให้มีดีเมื่อยมีแห้งกว่านี้ก่อน
ขอบคุณหลายเด้อครับเด้อ ที่เมตตาตัวเมียคือเก่า
ครับแกก็สบายดีอยู่ครับพ่อ
เออแล้วก็ไอเนี่ยก็ดูประจำนะคลิปอ่ะ
ครับผม
เออทีนี้ก็ไม่อยากรบกวนอาจารย์ใหญ่เขา
<laughs>
<laughs> แต่ก็ง่าย
เอา
ง่ายท้องมาด้วยกันไง
ครับ
ไอเนี่ยไอ17งวดที่แล้วเนี่ยมันดังเพราะอะไร
พ่ออะไรพ่อ
เพราะวันที่17ออกพรรษา
อืม
ถึงได้ดังไง
ครับ
ที่เข้าพรรษานะมันวันที่21เข้าพรรษาใช่ป่ะ
อ๋อ
ล่างมันออก21ไงวันที่21เหมือนกัน
จ้องอยู่นะ
เนี่ยมันอย่างนี้
<laughs> ครับ เอาเลขคำนวณด้วยพ่อป่ะนี่
เด่นน้ำตา
ครับ
จดไปเลย ไอ้สามตัวบนเนี่ย
ครับ
ต้องไม่ให้เห็นหนึ่งตัวหรือสองตัว
ครับผม
นะ
บน
จะโชว์แล้วเพราะไม่เคยส่งเข้าก้าวมาเจียคือว่าเราไปฟิตซ้อมร่างกายดีละ
โอเคเลยพ่อ
เด่นน้ำตาบน
ครับ
2478
2478
ต้องมีให้เห็นในสามตัวบน
ครับ
ทีนี้อีกชุดหนึ่งสี่ตัวเหมือนกันอีชุดเนี้ยจะเป็นบังคับ10หน่วย
ครับ ครับผม
7890
7890
แล้วก็อีกชุดหนึ่ง
ครับผม
9015
9015
ไอ้9015เนี่ยคือว่าเลขไม่จับคู่กันนะ
อืม
พอไปได้ ปิดจ็อบมาใหม่
ครับ
เข้ามาดีเหมือนกันนะ อย่างกับ90 10 59ไป09 19อะไรเนี้ยไม่ต้องจับกัน
ครับพ่อ
10หน่วยไม่มี ถ้าจะเอาก็ต้องไปจับตัวอื่น
ครับ
เนี่ยจะ3ชุดเนี่ยนะ
ถ้าพ่อประกบนี่มีตัวไหนบ้าง
ก็ประกอบตัวเดียวเหมือนกัน
ตัวเดียวเลยหรือพ่อ
ครับ ไอเนี้ยนะไออมตะกับไอเลขบังคับ10หน่วยนะ
ครับ
มันตรงกันที่เลข7เลข8ใช่ปะ
ครับ
นั่นแหละ เลข7พ่อไม่เอานะ
7ไม่เอาเหลือ8
เหลือ8 8ตัวนี้ก็ ไป
ใส่สูตรที่3
ไม่ ไปสู่ที่3
ใช่ไหมพ่อ
ไปสู่ที่3ได้
ใช่
ทีนี้ ไอ้ตัวเนี้ยพ่อชอบสองตัวได้7890เนี่ย
ครับ
พ่อชอบในนั้นนะสองตัว
อืม
ก็คือเล่น79ตัวเดียวเลยเฮ้ย เล่น98ตัวเดียวเลย
ต้องเป็น98ใช่ไหมพ่อ
98ไม่ใช่89
98
เพราะไอ้เนี่ย
เลขสูง
เลขสูง คือว่าไอ้89เนี่ย มันไม่ใช่ มันเป็นคู่ดับตรงนะ
ต้องเป็น98
มันต้องเป็น98เพราะเคยถูกมาแล้วแต่ ไอ้พวกที่ว่าไอ้ตัวจับคู่ตรงเนี้ยไม่ใช่แล้วไปถูกไปคู่กลับแบบมันใช่
อืม ครับ
งวดนี้ก็98ตัวเดียว
98ตัวเดียวครับผม9หลักสิบ
แล้วก็ไปชนของอาจารย์ใหญ่ใช่ป่าวะ
<laughs> ครับ
ทีนี้ ทีนี้ล่างทีนี้ล่าง
ครับพ่อ
และล่างก็ วัดกันแบบเต็มๆมานะ
ครับผม
ครึ่งๆอ่ะ หลักสิบ 2 3 4 5 6
2 3 4 5 6
ก็ถ้าตัดเอาแค่3ตัวก็จะเป็น2 4 5นะ
ครับผม
ก็ไอ้3กับ6ก็เป็นตัวรองไป
ครับ
ทีนี้หลักหน่วย9 0 2 3 5
90235
ทีนี้เพราะชอบอยู่2คู่
ครับผม
ก็ไปเตะไปตรงกับอาจารย์ใหญ่อีก
ครับ
2 3
2 3
2 3ตัวนี้มายังไง ก็ไอ้โน่ไงรถไฟไหม้ไง
ต้องไปคล้องจองกัน
นั่นแหละนั่นแหละต้องดึงอย่างนั้นเลยนะ
ครับ
ถ้าเบิ้ลก็คือว่าสองสองเท่านั้น
ครับ เบิ้ล22เน้น 23
แล้วข้างบนกล้องอาจารย์สี่อาจารย์เซียนสี่เซียนนั้นมันดับอะไรมั้งไม่รู้
สี่เซียนหรือพ่อ มีดับ3 หลัก10นะ
ดับสาม เอ
พี่ประกาย
อ
ของพ่อสำเนียงดับ6
เออ
10หน่วย แล้วก็ อาจารย์คู่นี้น่าจะเป็น1นะครับ
อ๋อ
1ทุกหลักแล้วก็0นี่น่าจะหลักหน่วย
อ๋อ
ไม่เกี่ยวกับพ่อเลย9กับ8นี่ผ่าน
เออไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
<laughs>
ทีนี้มันดับเลขคี่ไปสองตัวใช่ป่ะ
ครับ
นั่นแหละเลข ก็เนี้ยเพราะมั่นใจว่า หลักสิบเป็นเลขคี่
10เป็นเลขคี่
ถึงได้ชอบ98ตัวเดียวไง
ครับ
แล้วกันด้วยนะกันด้วยไอ้68ด้วยนะ เพื่อเขาหัวขึ้นหัวลง
กัน ครับ
เพื่อหัวขึ้นหัวลง
ตัวนี้สำคัญเลยครับ
แค่นี้แล้วครับมาเชียร์
ครับพ่อวันนี้ไปไหนพ่อวันนี้
ก็กำลังคุยกับ FC แบบ สี่เทนชายแดนนั่นแหละ
อ๋อ
ก็แบบ
มี FC ข้างนอกด้วย
ใช่ใช่ก็คุย
ครับพ่อ
คุยกันเรื่องตัวเลขเนี่ย
เดี๋ยว อ้อยนี่ได้ไปไหมพ่อ
ว่า
ช่วงนี้ได้ไปไล่อ้อยไหม
ตอนนี้หยุดแล้วรอตัดอย่างเดียวละ
ครับพ่อเอา
ก็
อยู่ดีมีแห้งเด้อครับพ่อ
ครับเช่นเดียวกันครับ
ครับ ขอบพระคุณพ่อเซียนสุพรรณครับผมสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับพี่น้องครับผม ครับหลายงวดครับพี่น้องเนาะครับที่พ่อ บ่ได้ลงแนวทางพอกับไป ครับ พิจารณาเบิ่งสูตรนำครับผม นี่เพิ่นได้มาแล้วเด้อครับผมเป็นเลข3สูตรครับเพิ่นก็ว่างไว้ เป็นชุดเด่นบนอมตะนี่คือ110หน่วยครับพี่น้องเนาะ2 4 7 8แต่ว่าอีกสูตรที่2นี่จะเป็นบังคับ10หน่วยครับผม7 8 9 0ครับ แล้วก็อีกเด่นบนอีกสูตรหนึ่งจะเป็นเลข ไม่ จับคู่กันพร้อมด้วยครับผม9015ครับ ดึงเด่นออกมาครับพี่น้องเนาะ9กับ8ครับผมได้98ตัวเดียวเด้อครับพี่น้องกันกับหัว68ครับนี่คือบนครับพอมักตัวเดียว เลขล่างครับผมหลัก10ล่างพ่อเซียนสุพรรณ2 3 4 5 6ครับชุดเต็มล่าง หลักหน่วย 90235ครับ หลัก10เพิ่นเน้นไปที่245ได้ครับผม245เม็ดเดียวครับพี่น้องเนาะ23ครับ23ล่างกันเบิ้ล22ครับ เอาครับพี่น้องครับผม ครับเม็ดเดียวสิแหละครับพี่น้องเนาะพอเพิ่นเคยผ้าแตก2ตัว3ตัวมาแล้วเด้อครับผมครับพ่อเซียนสุพรรณพิจารณาเบิ้งครับพี่น้องเลขคู่เดียว98ครับ เอาถ่ายคลิปนี้เก่ามาเชียร์กับขออวยพรให้พี่น้อง FC โชคดีถูกหวยแล้วเงินไปน้ำกันเด้อครับผมในงวดวันที่1พฤศจิกายน67สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ